ค่ะ ต่อคู่เกื้อหนุนพิเศษ คู่นี้กันเลย หงส์มังกร มะโรง ระกานะคะนี่ใกล้จะปีมะโรงแล้วนะ อ่าปีหน้าเถาะใช่ไหม ค่ะผู้หญิง ที่เกิด ปีละกา อยากมีลูกเกื้อหนุนพิเศษ ปีหน้าปล่อยท้องนะคะ นับเดือนให้ดีๆแล้วกันคลอดให้ตรงแล้วกันนะคะ เพราะถ้านับไม่ดี คลอดแล้วไม่ตรงปีละกายุ่งเลยนะต้องท้องไปปลายปีเถาะแล้วคลอดปีละกานะคะ ท้องไปปลายปีเถาะ หรือ ท้องต้นปีมะโรงเลยแต่อย่าประมาทเลยปล่อยมันตั้งแต่ปลายปีเถาะดีกว่านะคะแล้วคลอด ปีมะโรง นะท่านที่เกิดปีไก่นะ หรือท่านใด มีแฟนปีละกาอยากได้คู่เกื้อหนุนพิเศษ ท้องเลยออกลูก ปีมะโรงมาให้สามีปีละกาคู่เกื้อหนุนพิเศษแล้วทำดวงสลับหมอนนอนเลยค่ะ นะชีวิตจะมีอะไรดีๆมี แน่นอนค่ะมีปาฏิหาริย์แน่นอนนะคะ ลองดูไม่เสียอะไรนี่นะวิชานี้ใช้มาหลายครอบครัวแล้วนะนับไม่ถ้วนแล้วค่ะแล้วก็พยายามพยายามวางแผนให้ทุกคนที่เราดูดวงให้เพราะเรารู้นี่นะ อย่างคนที่กำลังจะวางแผนท้องเราก็บอกให้ท้องปี